ลุยน้ำไปสี่ได้ปะ
เดี๋ยวเอาไฟฉายไปส่องให้เพิ่นเบิ่งนะ ผม
อย่างดีเด้อระวังหัวสักได้
ค่อยๆเด้
มุดมุดเขาบ่ได้วะ
โอ้
เออ
ย ท่านหอดใส่ลุม
อาสี่ก็ได้พี่เมฆเอออยู่หันละสี่เอาโลด
โอ้เลิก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 ชัดอยู่
นี่ห้าหก
เออ
แล้วก็ห้าครับ ประมาณซ้ำนี่ครับตัวซ้ำนี่
เออ
นี่ยืนอยู่ที่ครับตอนขากลับเนาะครับที่ผมเห็นนะยืนอยู่ที่ยืนอยู่ที่แล้วก็ผมยาวลงมานี่ครับหนาขาวจุนพูนครับใส่ใส่ชุดขาวผมครับใส่ชุดขาวผมครับ ที่ผมเห็นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่อน้ำคือคนขี้ลูกน้ำนะ
กับมันมันมันนึกถึงแล้วมันย่านนะ
นี่เบอร์ของเฮาเบอร์ของเฮานี่คนคนยังลุกเลย แมนไงดำดำเป็นบ่
เออ
ดำดำเป็นไง
ห้าหกห้า
ดำดำเด้อเสียเดี๋ยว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 เฮาสิบอกเด้อ
เดี๋ยวจะไปชี้ให้เบิ่ง
เดี๋ยวเด้อ ฟังนี่ฟังนี่คือหาหกเนาะ
อืม
ข้างหน้านั่นคือหนึ่งห้า เห็นเนาะ ข้างหน้าเลขหามันจะเป็นหล่องดำๆเป็นหนึ่งหาเห็นเนาะ
แม่มันจะมีสองตัวข้างบนน่ะ
แมนถูกต้อง
ข้างล่างมันเป็นห้าหกห้า
เออ สิไปฉี่บ่ อีกรอบนึงนะเห็นเห็นเป็นเลขยังนะ
อ่าเลขที่ว่าอยู่ข้างบนนั้นหนึ่งห้า หนึ่งห้าแต่เลขที่อยู่ข้างล่างเห็นสามตัวเลยหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกเนาะ
แม่น
หรือ
หนึ่งห้าหก
ห้าหนึ่งหก
ครับ
ลองพิจารณาเบิ่งครับ
อย่าอย่าลืมตัดซื้อน้ำเด้อครับหนึ่งห้าหกนะครับท่านผู้ชม
เออ แต่ว่าแปลกเนาะถ้าเฮาถ้าเฮายางผ่านถ้าเฮาบ่เคยเห็นเนาะ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ฝนตก
ตัวเลข
น้ำไหลเห็นเห็นเห็นเป็นตัวเลขเลย
มาตั้งสองวันแล้วเนาะแต่ก็บ่บ่บ่เห็นจักเทีย
เออ เออ
นี่ตัวเลขอยู่นี่ นี่นี่นี่ นี่
เลขมันอยู่ลึกลับแห้ง
นั่น
ใต้โขดหิน
มันขึ้นให้เห็นเป็นตัวเลขชัดเลยมากมื้อนี้ อ่าท่านผู้ชมครับในระหว่างที่ผมอ่าล่อธูปที่กบหน้าจุดเนาะครับผมก็เจอตัวเลขอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ที่อยู่ตรงอ่า ในใต้หินเนาะ
ดำคือลือเลย
ดำกระลือเลยครับเป็นตัวเลขชัดเจนเลยครับเดี๋ยวผมสิ ไปชี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ
ปิดลุยน้ำไปสี่ได้ปะ
เดี๋ยวเอาไฟฉายไปส่องให้เพิ่นเบิ่งนะ
อย่างดีเด้อระวังหัวสักได้
ค่อยๆเด้
มุดมุดเขาบ่ได้วะ
โอ้
เออ
ย ท่านหอดใส่มืดแล้ว
มุดทำมาได้แต่อันนี้สิลุยด้วยน้ำแทน
เออ ลงน้
เดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งมองๆมันบ่ค่อยเห็น
เออ
ำทำทายสี่ก็ได้พี่เมฆเอออยู่หันละสี่เอาโลด
โอ้เลิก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 
ระวัง
ตรงนี้น้ำเลย
มันเป็นหลุมเด้อเนาะท่านบอที่เขาเห็นน่ะมันเป็นหลุมอ่ะ
เออมันเป็นหลุมเลยนะระวังเด้อ
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้อันนี้หนึ่งหาครับ ข้างบนข้างบนนี่หนึ่งหา อันนี้ครับ ห้า หก
โอ้ยชัดชัดอยู่
นี่ห้าหก
เออ
แล้วก็หาครับ เห็นปะ
อันนี้หาหกอันนี้ก็หาเนาะ
แมนอันนี้หา อันนั้นหาหกหา
แต่ว่าถ้าแนมอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนหาหนึ่งหกเนาะ
แมนแมน
หาหนึ่งหาหก อุ้ยชัดอยู่
นี่ไปกันตรงนี้ครับ นี่ครับ คุณ ชัดเจนเลย นี่ครับอยู่ใต้โขดหินนี่ครับท่านผู้ชมครับ
หายังนี่
ฮะ
หายัง
มาหาเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่ง จะเพราะว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอาจสิ ให้โชคให้ลาภก็ได้เพราะมื้อนี้เข้ามาแล้วนะ
มื้อนี้พอดีฝนตกน้ำเนาะ
แม่น
น้ำยังไหลเลย
ครับ ทางแสนครับท่านผู้ชมครับเลี้ยงหัวผมครับ นี่เนี่ยผมครับพี่เบิ่ง นี่ครับท่านผู้ชมครับตัวเลขครับ นี่หนึ่งห้าศูนย์ครับกลับหัวครับ
เออชัดแห้งเนาะ
นี่ครับ มันกลับหัวกลับหางเลยครับ หนึ่งห้าศูนย์ครับ ครับ
โอเคครับ
กับพิจารณาเบิ้งครับท่านผู้ชมครับโอเคครับ
อ่า ข้างล่าง เลขกลับหัวคือหนึ่งห้าศูนย์
แม่น
รายการข้างบนนี่คือหาหก
หนึ่ง
ห้าหกหรือ หนึ่ง
ข้างบนนี้หนึ่ง หนึ่งห้า
เออ
แล้วก็สามสามตัวนั่นก็คือ อย่างหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกแล้วก็ตัวนี้หนึ่งห้า
แม่น
อืม
ข้างล่างหนึ่งห้าศูนย์
แต่ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันเลยสังเกตเบิ่ง
แม่น
มีหาหนึ่งหาหนึ่งหาหนึ่งหาหกตัวเดียวกันเลย
กลับไปกลับมา
เห็นบ่นั่น
ไหน
นี่
นี่บอก
เออ กลับกลับลองหันหน้าให้พุ่นละหันหลังมันแน่มันสิ เลขหนึ่งมันกลับหัวเลขหากลับหัวเลขศูนย์กลับหัว
หนึ่งห้าศูนย์แม่น
เออ
นี่นี่ นี่
หนึ่งหาศูนย์ครับแต่ว่าแต่ว่าเป็นกลับหัวนะ
หนึ่งห้าศูนย์ เอาไทยบ่
เห็นนี่แหละครับหนึ่งห้าศูนย์ สิมาตัวเก่านี่บ่ แต่ว่าเป็นเลขกลับหัวนะครับ ยังชัดเลยครับเหมือนมีคนมาเขียนไว้เนาะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับสามตัวตรงๆเลยครับ
เออ
ตรงกับเลขที่ว่าอยู่หลังพระพุทธรูปเมื่อกี้
รายการต้งครับไอ้เลขลักเสาศิลา
เสาเสาศิลาทั้งสามหม่องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมที่ผมผมจะไปซี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งด้วยครับ
ระวังหัวเด้อนั่น แตน
เห็นบอก ไอ้ ยะ ท่านผู้ชมครับ
ทางแตนบางไงเทิงหัว
นี่ครับ ท่านผู้ชมมาอยู่นี่เนาะ
เออ
โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับ
ลองเห็น
จะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนโชคดีครับมันมันมันพบเจอแต่สิ่งดีๆครับผมกับกบหน้ากับแค่มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะครับ ขอให้โชคดีทุกๆคนเด้อครับสวัสดีครับ
อย่าบอกแห้งนี่เรา เดี๋ยวห้างแต้นแตกด้วยนะห้างบางใหญ่นึงไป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 เร็วเร็วเร็ว โอ้ยห้างแต้นตอดก็นะนี่จับนี่จับนี่เออ
คืนไหม จะได้เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวเลขนะครับ
เออ
เพราะว่า มันชัดเจนนะครับมันเห็นมองเห็นชัดผมก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นน้ำไปน้ำกันครับเพื่อมันมาเนาะครับสำหรับงวดของวันที่
อืม
หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ครับท่านผู้ชมครับ
อืม
กับโบเน่ครับ
อืม
เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
อืม
เบิ่งเพื่อความเพื่อความบันเทิง แล้วก็เบิ่งวิวเบิ่งวิวน้ำก็ได้ครับ วัดนี้ครับถ้าผู้ใดอยากที่มาเที่ยวมาทำบุญทำทานก็มาได้เด้อครับ
อืม
สวยงามครับสำหรับบรรยากาศครับธรรมชาติครับ
อันนี้อันนี้อยู่วัดไสนี่
วัดนี้คือวัดป่าเขาพนมดงรักครับอยู่ที่บ้านกลางครับตำบลดงรักอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับท่านผู้ชมครับ
เขาพนมดงรัก
ครับวัดนี้ครับที่ห่างไกลจากโตหมู่บ้านอยู่ประมาณห้ากิโลได้เนาะ ห้ากิโลครับท่านผู้ชมครับ
ขึ้นขึ้นมาบนเขา
อยู่บนเขาเลยครับท่านผู้ชม
ไปใส่กับไปแต่เขาเนาะ อันนี้แปลกได้นี่ขนาดนำอยู่นำอยู่ทั้งเขาได้นี่
แม่น
เออนี่
และเดี๋ยวตอนกลับนะครับตอนกลับนี่เป็นตาย่านขนาดครับ
เดี๋ยว
นี่
บอกบอกเพื่อนฟังเนี่ยถ้าเข้ามาจากรอบ
เอามาได้จากรอบเลยว่า
มันเป็น
รอบที่สามที่สี่อ่ะ
สี่
รอบที่สี่เนาะ
เออเกือบสี่หารอบเนาะ
เออแม่น
พออีกยัง
พ่อ ไม่อยากบอกนะเดี๋ยวท่านผู้ชม
เขาอย่าเพิ่นบ่เสือ
เออมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับ
เอออย่าอย่าเพิ่นบ่เสือ
นี่แต่แต่ผมอธิบายทุกฟังนี่คนลุกแล้วครับนี่ นี่ครับ เฮ้ยเป็นตาย่านครับ
ขนาดไม่ได้บอกได้นี่ครับนี่
อืม พอมามาเฮียใดเนาะครับกับกลับกลับคำเนาะครับ
อืม
โอ้ อ่าก็คือว่าตรงที่ขากลับนี่ครับมันสิมีมันมันมันสิมีศาล ศาลแหละครับมีโขดหินอยู่ครับ เออแล้วนี่ตรงนั้นนะครับ เป็นผีผู้หญิงครับผมยาวนะครับผมก็เห็นเห็นกันทั้งทุกคนเลยครับ สูงประมาณซ้ำนี่ครับสูงซ้ำนี่
อืม
นี่ยืนอยู่สิครับตอนขากลับเนาะครับที่ผมเห็นนะยืนอยู่สิยืนอยู่สิแล้วครับผมยาวลงมานี่ครับ
อืม
หนาขาวจุนพูนครับใส่ใส่ชุดขาวผมครับใส่ชุดขาวผมครับ
อืม
ที่ผมเห็นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่อน้ำคือขนขี้ลุกน้ำเลย
กับมันมันมันนึกถึงแล้วมันย่านนะ
นี่เบอร์ของเฮาเบอร์ของเฮานี่ <laughs> คนคนยังลุกเลย
อันนี้บ่ได้ตัวเด้ครับเห็นดีๆครับสาธุสาธุครับสงสัยเพิ่นมาขอส่วนบุญครับ
เออ
ครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมทำบุญผมก็สิกวาดน้ำไปอุทิศให้เพิ่นล่ะครับ
บ่ได้ เออ
เพราะว่าผมเจอเพิ่นครั้งหนึ่งครับที่มาครั้งที่มารอบสองเนาะผมก็เจอเพิ่น
อืม
แล้วไอ้นี่รอบสามรอบสี่มาพอถึงหมองนั่นเที่ยใดนะครับผมหันหน้าหนีเลยครับผมบ่กล้าเบิ่ง
อันนี้บ่ได้แม่นแค่กลุ่มที่เราเห็นชาวบ้านอยู่นี่ก็เห็น
แม่น
อืม
ชาวบ้านชาวบ้านจะเห็นเราเป็นผู้หญิงผู้ผู้หญิงครับ
อืม
เห็นทุกคนครับมันกับมันกับแปลกมันกับเป็นตาย้านแต่ถ้าคนบ่เคยมามันก็อาจสิบ่เชื่อดอก
บ่เชื่อเนาะต้องให้มาเบิ่งเอง
ครับมันต้องเห็นเองก็คือเราเห็นหลวงปู่สวงน่ะ
อืม แต่เรามาหาเลขแต่เราบ่ได้มาหาอย่างอื่น
แม่นแม่น
<laughs> แต่ว่าเราไม่เห็น
แม่น
อืม
ตัวผมผมน่ะบ่อยากเจอเด้ครับ
<laughs>
บ่อยากเจออ่ามื้อนี้คือกันเวลาผมกลับผมก็สิหันหน้าหนีเลยครับเวลากบหน้าขับผ่านตรงนั้นแล้วรถนะครับมันขับไปบ่ได้เนาะมันขับช้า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 ไปนะครับ
บอกไปเลยว่าเพิ่นมักจอด
อ่า
เราก็ว่ามักจอบดูเลยนะตอนที่เราขากลับเนาะเออ
จอดแต่เฮา
กบนาเขาก็มักจอดให้เบิ่ง
เออ
ครับ
คนย้านก็ย้าน
ย้านแล้วเนาะครับ
กบหน้าเพิ่นก็ย้านคือกันล่ะเพิ่นทำทรงซื่อๆเพื่อเรามาบอกเลข
แม่นเอ๊ะหรือว่า
สี่เฮ ฮะ
หรือว่าเรามามาสิให้โชคให้ลาภบ่
แต่เราสังเกตเนาะที่ถ้าเราเห็นทุกรอบเลขออกทุกรอบเลยเด้
อืม
เออ
แต่กลับเฮ็ดใดมันก็มืดเนาะแต่ที่ที่เห็นน่ะมึงเว้ามากับคนสิลุกอีกแล้ว
อืม อืม
ขนคิงลุกเห็นเราเลยนะ
อืม
อืม
บ่เป็นหยังดอกเรามาให้โชค
นี่บ่เบิ่งติล่ะขนลุกอีกแล้วนึกถึงเราเฮ็ดใด
นี่ครับคนขึ้นลูกกันดีครับนี่เห็นไหม
อืม
เออโอ้ยคนคุณ
เห็นเราเฮ็ดใด
คนลุกตังเลย
มื้อนี้ก็เราก็สิทำบุญแล้วก็อุทิศกรวดน้ำไปให้เพิ่นล่ะ
อืม
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็สิมาขอส่วนบุญนั่นล่ะแต่เราก็บ่อยากเห็นดอกอืมมันเป็นตาย้านมื้อนั้นเห็นเราเนาะขับขับรถผ่านเนาะผมขับรถผ่านเนาะเราหันไปพอดีเรายืนอยู่จั่งซี้เลยเรายืนอยู่จั่งซี้ตัวเราเราเตี้ยเนาะเรายืนใส่ชุดขาวเนาะครับผู้หญิงเนาะครับชุดขาวลงไปจั่งซี้แล้วผมยาวถึงที่เลยผมยาว
<laughs> มือสั่น มือสั่น
แกไม่ได้เตี้ยคือตัวเล็ก ตัวเล็กคนคนเหมือนคนโบราณตัวเล็ก
อืมตัวตัวน้อยๆโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยผม
<laughs>
ผมอยากเว้า
มื้อนี้สงสัยพ่ออีกแท้ๆก็สิคำโอ้วันนี้ก็สิคำเลยเด้
เอา เอาพอแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนสิย่าน
อืม
โดยเฉพาะตาเฮานี่ย่านนี่แหละ
ย้านแล้วแต่แต่เวลาเวลาเวลากลับเราบ่หันหน้าไปเบิ่งเราจั่งใด
เอาเบิ่งเลขอีกรอบนึงครับนั่นห้าหกห้าหนึ่งครับ
แต่เวลาส่องไฟใส่มันบ่เห็นไง
อ่าลองพิจารณาไปนะครับเด้อหนึ่งตุลาหกสี่เนาะ
แม่น
ครับผม
งวดที่ใกล้สิถึงนี่ล่ะครับท่านผู้ชมครับ
โอเคครับผม